ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไร่สวน channel ครับผม วันนี้ก็มารีวิวเบ็ดราวครับ ก็เบ็ดราวตัวนี้ก็ใช้ตกปลาเล็กนะครับผม ตกปลาเล็กหรือปลากดก็ได้ครับผม ปลากดเหลืองครับ ตกปลากดเหลืองก็ได้ครับผมนี่ครับ ขนาดของตัวเบ็ด ออกให้ดูเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวก่อนครับ เอ้า นี่ครับ ขนาดของตัวเบ็ดครับผม ก็ตัวเบ็ดที่ใช้ก็จะเป็นตัวเบ็ดมัสตาร์ดครับ ก็สายเอ็น นี่ครับผม จะใช้เป็นสายเอ็นนะครับ เชือกไม่ได้ใช้แล้วครับผม สายเอ็นจะให้การยืดหยุ่นดีครับผม ก็สาย พี อี ก็มันไม่ยืดหยุ่นครับ แต่ว่ารับประกันควรความทนทานนะครับผม นี่ครับ เชือก เชือกตัวนี้ก็ มันจะจมน้ำนะครับ โดนน้ำแล้วมันจะอมน้ำจมเลยครับผม ก็ถ้าน้ำนิ่งก็ไม่ต้องใช้หินถ่วงนะครับ ก็ ตัวนี้สบายเลยครับ จมถึงพื้นเลยครับ แล้วก็ถ้าน้ำไหลก็ ใช้หินถ่วง หินถ่วงอยู่ครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเชือกมันจะ สายเมนมันจะปลิวเนาะ มันก็จมอยู่ครับ แต่มันจะปลิว แล้วก็ ความยาวครับ ความยาวห้าสิบเมตรครับผม ตัวนี้ก็ใช้ตัวเบ็ดทั้งหมดยี่สิบสามตาครับ ระยะห่างของตาเบ็ดก็ สองเมตรครับผม กำลังพอดีครับ เมตรหนึ่งเมตรครึ่งมันก็จะถี่เกินไปนะครับผม นี่ครับ ก็หน้าท่านใดที่ซื้อไปก็ นี่ครับ ลอกกาวสองหน้า ติดที่กะละมังได้เลยครับผม เหนียวเหนียวครับกาวสองหน้าตัวนี้เหนียวดีอยู่ เอาไปก็ติดกะละมัง คลายเชือกออก แล้วก็ใช้ได้เลยครับ ก็ สนใจก็ทักเข้ามากันได้ครับผม ก็ชื่อเพจก็เบ็ดราวตาโอ เพจใหม่คนเดิมครับ ก็เพจเก่าก็ได้ปิดไปแล้วครับผม พอดีมีปัญหาเรื่อง Facebook นิดหน่อยครับ ก็เลยปิดไปก็เสียดายผู้ที่ตามเพจอยู่นะครับผม สามร้อยกว่าเกือบสี่ร้อยแล้ว ก็เลยมาเปิดใหม่ครับ เพิ่งเปิดเพจใหม่ครับผม เบ็ดราวตาโอ ครับผม เพจใหม่คนเดิมนะครับ ไม่ใช่เบ็ดราวตาโอเฉยๆนะครับ เพจเบ็ดราวตาโอ เพจใหม่คนเดิมครับ เพิ่งเปิดเพจไม่กี่วันนี้ครับผม ราคาก็อยู่ที่สามร้อยครับผม สามร้อยบาท นี่ครับ ได้ไปทนๆแน่นอนครับ สายเอ็นก็ทนอยู่นะครับ สำหรับปลาเล็กนี่ ไซส์ไม่เกินหนึ่งกิโลครับผม เดี๋ยวจะมีเบ็ดราวปลาช่อนไวๆนี่แหละครับผม เดี๋ยวกำลังขึ้นสายหน้าอยู่ครับ นี่ครับ ได้ไปก็ติดกระมังคลายตัวนี้ออกใช้ได้เลยครับ สาเหตุที่ทำแบบนี้ก็คือลดค่าขนส่งนะครับเนาะ ค่าขนส่งก็จะประหยัดไปได้ประมาณห้าสิบบาทเลย ตัวนี้ค่าขนส่งก็อยู่ที่ห้าสิบบาทครับผม ห้าสิบบาทจัดส่งปลายทางทั่วประเทศครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ก็สวัสดีครับ